ทำไมกลับบ้านมาจะต้องเปิดแอร์เปิดไฟทำไมบ้านไม่รู้จักว่าเรากลับมาแล้วคุณก็ทำให้เรา การใช้ชีวิตต่างๆ เข้าถึงเทคโนโลยีให้ได้ง่ายที่สุด แล้วก็ให้ได้ประโยชน์กับการใช้ชีวิตที่สุด
พอพูดถึง SMARTHome ครับ ชื่อนี้หลายๆคนอาจจะนึกว่าเอ้ยบ้านอัจฉริยะเนี่ยมันจะต้องเป็นบ้านหลังใหม่หรือเปล่า แต่ว่าวันนี้ครับผมจะพามาหาคำตอบว่าบ้าน สามสิบ ปีของเราเนี่ยจะทำให้ smart ได้ยังไง วันนี้ผมอยู่กับพี่เอกราชครับ ซึ่งพี่เอกราชเนี่ยจะพาทัวร์เลยว่าบ้าน สามสิบ ปีของเราเนี่ยจะทำให้มัน smart ได้อย่างไรบ้าง พี่เอกราชสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจ๋าครับ สวัสดีครับ
พี่เอกราชพาทัวร์หน่อยครับ ถ้าหากวันนี้เนี่ยบ้าน สามสิบ ปีของผมอยากจะอัปเกรดเป็น SMARTHome แบบเนี้ยครับ
ครับจริงๆวันนี้เพื่อคุณตาเลยนะครับเราจำลองเอ่อบ้านอัจฉริยะ
ครับ อ๋อ
ที่โลตัสสุขุมวิทห้าสิบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในแต่ละห้องเลยว่าการใช้งานเนี่ยทำไมมันถึง smart แล้วบ้าน สามสิบ ปีเนี่ยทำไมถึงทำให้เป็น SMARTHome ได้นะครับ
มาพี่เอกราชครับเริ่มกันที่ห้องแรกครับผม
ครับผม โอเคครับคุณตาเชิญนั่งครับ
มาครับ
อันนี้จริงๆที่ง่ายๆเลยนะครับ เวลาเรากลับบ้านนะครับเราจะตั้งให้มันเป็นอัตโนมัตินะครับ
อืม
เวลาเรากลับเข้ามาใกล้ๆบ้านแล้วให้บ้านมันทำงานตามที่เราต้องการ หรือเราจะสั่งง่ายๆเลยครับ
ครับ
เสียงภาษาไทยครับ
อืม
ถึงบ้านแล้วครับ
อืม
พอสั่งแค่นี้ครับ อุปกรณ์ก็จะทำงานทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีวี เครื่องชงกาแฟ ไฟติด แอร์ติดทั้งหมดนะครับ
ครับ
ซึ่งอันนั้นคือสิ่งที่ทำให้บ้านปกติเนี่ยกลายเป็น
อืม
SMARTHome ได้เลยครับ
อ่า แล้วมันต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างอะครับพี่
อ๋อ เริ่มต้นก็คงต้องมีโครงข่ายนะครับ
ครับ
ก็เราก็น่าจะคุ้นเคย
มีอินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ตนะครับ
อ่า
ก็จะเป็น High Speed อินเทอร์เน็ตนะครับจะ speed เท่าไหร่ก็แล้วแต่สะดวกเลือกเลย
ครับ
แล้วก็มีเรื่องของเราเตอร์
อืม
แล้วก็ตัว hub นะครับ อันนี้ก็เป็นตัว center นะครับของบ้าน
ครับ
แล้วที่เหลือก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เอาเข้ามาเพื่อให้การใช้งานมันได้ประโยชน์นะครับ ตามความต้องการเลยครับ
อืม
อีกหนึ่งการใช้งานที่ก็มีความสำคัญนะครับในบ้านเราก็คือเรื่องความปลอดภัย
ครับ อืม
นะครับ ความปลอดภัยเนี่ยเรามีอุปกรณ์หลายตัวนะครับ ไล่ตั้งแต่เข้าบ้านมาเป็น digital door lock ใช่ไหมครับ
ครับ
มีกล้องที่ดักคนเดินไปเดินมานี่เราตั้งได้หมดเซ็นเซอร์ประตูหน้าต่างนี่เรามีทั้งหมดเลย
อืม อืม
โอ้ยว่าแต่ว่ามาเลยครับ อันนี้คือเป็นการที่มันมีการแจ้งเตือนนะครับ
ครับ
ทุกระบบที่เราตั้งค่าไว้ รวมไปถึงถ้าไม่เห็นหรือเห็นไม่ชัดเจน
อืม
มีไฟกระพริบ อันนี้เป็นขาวแดงให้ด้วย
อา
เพื่อจะเตือนว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้น
ครับ
ข้อดีที่สุดเลยคือว่ามันเป็นการรวมศูนย์
อืม
การแจ้งเตือนนะครับ
ครับ
มาที่แอปพลิเคชัน มาที่มือถือหรือจะให้เป็นระบบไฟ
อืม
หรือเป็นระบบไซเรนก็ได้ครับ
อ่า แปลว่าเราติดเซ็นเซอร์ไว้ตรงไหนก็ตามในบ้านของเรา หรือเซ็นเซอร์ตัวไหนกล้องวงจรปิดตัวไหนตรวจจับความผิดปกติได้ มันก็จะมาแจ้งเตือนแล้วก็ส่งเป็นสัญญาณแบบนี้ได้ใช่ไหมครับ
ใช่และข้อดีคือเราเลือกวิธีการแจ้งเตือนได้
ครับ
ถ้าเราไม่อยากมีไฟ ไม่อยากมีไซเรน
อืม
ให้มาแจ้งเตือนที่นี่ได้ หรือจะให้มันทำอย่างอื่นได้ทั้งหมดเลย
อืม
อันนี้มั่นใจว่าถ้าเราไม่อยู่บ้าน
ครับ อืม
นะครับ มีคนดูแลบ้านแทนเราแน่นอน
อ่า เพราะว่าบ้านเก่าๆเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องความปลอดภัยบ้านบางหลังเนี่ยถึงขนาดเอาเหล็กดัดมาติดที่หน้าต่าง
ใช่ ถูกต้อง
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นปัญหาเวลาแบบเกิดเพลิงไหม้
ใช่
บางทีก็จะทำให้เขาหลบหนีไม่ได้แบบนี้นะ
ใช่แล้วก็ข้อดีของมันคือเรา personalize
ครับ
อยากจะให้มันสร้างตอนไหน เตือนตอนไหน
อืม
ด้วยรูปแบบอย่างไรอันนี้เราตั้งได้เลยทั้งหมดครับ
ครับ อืม พี่เอกก็ได้ครับ
ครับ
ต่อกันที่ห้องที่สองครับผม
ครับ ห้องนี้จริงๆแล้วก็เป็นห้อง bedroom นะครับห้องนอน
ครับ
ก็จริงๆแล้วเราสามารถ
อ่า
set scenario ได้หลากหลายมากอย่างถ้าสังเกตถ้าเราจะมานะครับ
ครับ
ขึ้นมาสมมติเราตื่นนอน
อืม
นะครับ แอร์ที่เคยเปิดอยู่ก็จะปิด
ครับ
ไฟที่เคยดับอยู่ก็จะเปิด อันนี้อยู่ที่เรา
อืม
set up ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับมาเลยครับ
อ๋ออัตโนมัติแบบนี้เลย
อัตโนมัติเลยครับ
ครับ
เซตได้หลายรูปแบบมากครับ จะตั้งตามเวลา
อืม
ตั้งตามพระอาทิตย์ขึ้น หรือตั้งตามความเคลื่อนไหวของเรา อันนี้ได้หมดเลยนะครับแล้วแต่สะดวกครับ
ครับ อืม
จริงๆในห้องอื่นก็จะทำในรูปแบบเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการขึ้นนอนของเรา
ครับ
การใช้เวลาในแต่ละส่วนของบ้านนะครับ
อืม
ห้องนั่งเล่น ห้องนอน ห้องเก็บของ ห้องอะไรก็แล้วแต่เราสามารถเซตทุกอย่างให้มันเป็นตามตัวเราที่เราต้องการ
อืม ครับ
เราเรียกว่า
อืม
ultra personalization จริงๆนะครับ
ครับ
คนที่ใช้ solution ของ True เนี่ยจริงๆแล้วแต่ละคนไม่เหมือนกันเลย
อืม
นะครับ เพราะว่าการใช้ชีวิตแต่ละคนเราเชื่อว่าไม่เหมือนกันด้วยครับ
ครับ อ๋อ แล้วอย่างแอร์ แอร์มันไม่ได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ไม่มีปลั๊กไฟให้เราต่อ smart plug เราจะทำให้มันเป็น
ครับ
smart ได้ยังไงฮะ
เรามีตัวที่เรียกว่าเป็น อินฟราเรด
ครับ
ไอ อาร์ dot นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ควบรวมรีโมททุกชนิดในบ้าน
อืม
ฉะนั้นถ้ามีรีโมทอยู่สักสิบตัว
ครับ
เก็บรีโมทเข้าลิ้นชักได้เลย แล้วก็
อา
map รีโมททุกตัวเข้ามาอยู่บนมือถือ สามารถควบคุมทุกอย่างนะครับเหมือนกับที่มีรีโมทจริงๆ
ครับ
มันมีอีกหลายอุปกรณ์เลยที่อยู่ในบ้านที่ไม่ค่อย smart เท่าไหร่แต่เราสามารถทำให้มัน
อืม
smart ได้นะครับ
อา พอทำบ้านให้ smart home เอาเทคโนโลยีการอยู่อาศัยเข้ามาอยู่ภายในบ้านเราอย่างเงี้ย มันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นยังไงบ้างครับ
โอ้โหเยอะเลยครับ เพราะว่าถ้าเราดูเนี่ยตัวเราเองเนี่ยในฐานะที่ก็เป็นคนหนึ่งใช้ชีวิตเนี่ยการเปลี่ยนแปลงมันเยอะมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็หลายๆ
ครับ อืม ครับ
generation ที่เปลี่ยนเข้าไป elderly หรือคนมีอายุเนี่ยก็จะมีความต้องการแบบหนึ่งใช่ไหมฮะ
ผู้สูงอายุอา ครับ
young generation ก็คนที่อายุน้อยลงมาหน่อยก็มีความต้องการอีกแบบนึง
ครับ
เราก็ออกไปในตลาดแล้วก็ได้รับ feedback เยอะนะครับในการ
อืม
develop พัฒนาแอปพลิเคชันของเราที่จะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความต้องการเหล่านี้เราเอามาควบรวมนะครับ
อืม
อย่างน้องๆรุ่นใหม่ก็บอกว่าทำไมกลับบ้านมาจะต้องเปิดแอร์เปิดไฟเปิดกาน้ำร้อนทุกวันทำไมมันบ้านไม่รู้จักว่าเรากลับมาแล้วคุณก็ทำให้เรา
อืม ครับ
นะครับหรือผู้ใหญ่เนี่ยจริงๆแล้วถ้าอยากจะเข้าถึงบริการต่างๆทำไมมันไม่ง่ายกว่านี้ทำไมจะต้องหยิบแอปพลิเคชันมาโอ้โหกดหลายๆเมนูนะครับนั่นนั่นคือสิ่งที่เรา
อืม อือ ๆ
ได้รับความต้องการจากตลาดแล้วก็คิดว่ามันเป็นโอกาสนะครับในตลาดเมืองไทยที่เรา
ครับ
survey มาเนี่ยมันจะมีอยู่ห้าความต้องการ
ครับ อืม
หลักๆนะครับเบอร์หนึ่งเลยคือความปลอดภัย
อืม
ส่วนที่สองเรามีอยู่แล้วคือความบันเทิง
ครับ
ส่วนที่สามที่มาแรงมากๆเลยก็คือความสะดวกสบาย
อา
ส่วนที่สี่อันนี้ก็แรงเหมือนกันก็คือเรื่องการรักษาสุขภาพ
อืม อืม
แล้วก็ส่วนสุดท้ายนี่แรงพอๆกันนะครับก็คือการบริหารจัดการพลังงาน
อืม อนาคตหลังจากนี้มองว่าเป็นยังไงครับ
ผมคิดว่ามันจะกลายมาเป็นต้องบอกว่าเป็นหนึ่งใน สิ่งสำคัญสำหรับการใช้ชีวิต
ครับ อืม
นะครับ เราเห็นหลาย ๆ คนที่มาจากช่วงโรคระบาดใช่ไหมครับ พฤติกรรมที่มันเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยมันไม่กลับมาเหมือนเดิม
ครับ
มันกลายเป็น norm มันกลายเป็นสิ่งที่ต้องใช้อยู่ปัจจุบัน
อืม ครับ
อย่างคนสูงอายุเดี๋ยวนี้ก็โอ้โหสั่งออนไลน์กันสนุกสนาน
เดี๋ยวนี้สั่ง Grab เป็นเออ
โอ้สนุกสนานมากแล้วก็ต่อยอดอย่างอื่นด้วย
ครับ
เริ่มเก็บคูปอง เริ่มมีอะไรมากมายงั้นผมคิดว่าอนาคตอันใกล้เนี่ยมันจะถูกเข้าไปอยู่ในการใช้ชีวิต
ครับ
แล้วผมคิดว่ามันต้องตอบโจทย์สิ่งที่ผู้บริโภคต้องการนะครับอาจจะมี
อืม อืม
สาม ข้อหลักๆนะครับ ข้อแรกมันต้องไม่ซับซ้อน
ครับ
ต้องง่าย
อืม
นะครับ อันนี้สำคัญสุดนะครับ adoption มันถึงจะเกิด ข้อที่ สอง ผมคิดว่ามันต้องเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตเขา
ครับ
ในทุกๆส่วนนะครับซึ่งอันนี้คือข้อที่
อืม
สอง ข้อสุดท้ายข้อที่ สาม เลยเนี่ยผมคิดว่ามันต้องมีประโยชน์
อืม
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิประโยชน์ต่างๆ หรือความควบรวมต่างๆ ให้ได้ประโยชน์ที่สุดในการเลือกใช้ service แล้วก็สินค้าเหล่านั้นผมว่าอันนี้มาแน่นอน
ครับ
ก็จริงๆแล้วผมคิดว่า True Digital เนี่ยก็เป็นคนที่นำเทคโนโลยีเข้ามาแล้วก็ให้เกิดประโยชน์ที่สุดเลยในทุกภาคส่วน
ครับ
ผมว่าในฝั่งตลาดที่เป็นตลาดบุคคลทั่วไป หรือเรียกว่าตลาด consumer เนี่ยนะครับผมว่ามันเปลี่ยนเร็วนะครับการใช้ชีวิตต่างๆ
อืม
ผมคิดว่าน่าจะให้คนทุกคนเนี่ยเข้าถึงเทคโนโลยี
อืม
ให้ได้ง่ายที่สุด แล้วก็ให้ได้ประโยชน์กับการใช้ชีวิตที่สุด เราพูดถึงเรื่อง productivity ของตัวเราเอง เราพูดถึงการทำงานการใช้ชีวิตยุคใหม่ ผมว่าเทคโนโลยีมันเข้ามาช่วยหมดเลย
ครับ
นะครับให้ใช้เวลาน้อยลง ให้มีความคุ้มค่ามากขึ้น
อืม
แล้วก็ลดความเสี่ยงต่างๆนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัยหรือว่าการดูแลบ้านต่างๆเราไม่อยู่บ้านเนี่ยมีคนดูแลแทนเรา
ครับ
นั่นคือสิ่งที่เราคิดว่าน่าจะหยิบจับเทคโนโลยีเราไปใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดเลยครับ
อืม ได้ครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณเอกราชมากเลยนะครับที่มาฉายภาพ
ครับผม
Smart Home แล้วก็เทคโนโลยีการอยู่อาศัยที่จะทำให้ชีวิตเราง่ายมากยิ่งขึ้นวันนี้ขอบคุณมากเลยครับ
ยินดีมากครับ ยินดีมากครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ